อย่าไกลเพื่อนมากลูกเดี๋ยวเพื่อนส่งไม่ได้ โอเคโอเคโอเค
มาเลยมาเลยมาเลย มาแล้ว เฮ้ย นี่ใช้กับน้องเลยนะอุ้มเอามาไปเร็วๆสิข้างยอมมีตัวกระตกนะอย่าโดน เกือบปึ้ง
หันหน้าหันหน้าดีๆเอามือรองรับไว้ลูก
ไปเร็วๆไป
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะใช้ลูกโป่งใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะไปค่ะไปค่ะ
ระวังแตกด้วยเด้อ เฮ้ย
อเล็กรอคิวค่ะปื้มยังไม่ได้รับอเล็กอย่าโกง รออเล็กหันหน้าไปหาข้าวหอมไม่ใช่ปื้มส่งใหม่ลูก ปื้มมาจับส่งใหม่อเล็กหันหน้าไว้ อ่ะแล้วรับ ส่งต่อให้ข้าวหอมไม่ต้องหันไป ยืนอย่าห่างกันมากค่ะเดี๋ยวเพื่อนส่งไม่ได้
เร็ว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 ไปเร็วเร็ว เฮ้ยมามาเฮ้ยไปเร็วเร็ว หนูเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก
อ่ะลองไว้ลองไว้แบบนั้นโอเคอ่ะแบบนี้แหละ
ได้กินหนูเอ้ยก็หอมก็หอม ขยับมา ขยับไป ไป เออกระโดด แตกอะ